กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านกันเลยครับโอ้โหผม JUKGY ครับวันนี้ เราจะมาเล่นกันต่อนะคุณดูเมื่อวานผมแอบไปเล่นมาแพ้ตาหนึ่ง ไปเล่นคืนมาคุณดู มาดูกันนะครับวันที่2เราชนะหรือแพ้นะครับ แผนเดิมนะคุณดู มาคุณดูเจอห้องแล้วนะครับ เฮ้ย ขออภัยนะคุณดู แบบภาพมันไม่ตรงกับเสียงผมใช้แบบของ iPhone มันอัดมันผมไม่รู้จะแก้ไงคุณดูมันภาพไม่ตรงกับเสียง เสียดายเหมือนกัน หัวปั๊ปเป้ร่างใหม่ว่ะคุณดู ปั๊ปเป้เคอร์ มาครับคุณดูกว่าเขาจะมานะครับโอ้โหรอตั้งนาน อย่างที่บอกนะคุณดูเล่นนิ่งๆนะคุณดู นี่นะคุณดูค่อยๆเล่น อื้อหือคุณดูผมจะให้ยังเว้ยไม่ลงรีอ่ะ <coughs> นี่นะคุณดู โอ้โหนิดเดียว จี้นะคุณดูบี้บี้ ลองจี้นะคุณดู <coughs> ค่อยๆคุณดู ค่อยเล่นตามเกม โอ้โห เขาเล็งโทษ โอเคคุณดูจิ้ม สวย ศูนย์ อาจจะเงียบๆหน่อยนะคุณดูมันตึงนะคุณดู <laughs> ขอโทษอะ เวลาขึ้นเกมค่อยๆนะคุณดูใจเย็นใจเย็น นี่มันจะพลาด เนี่ยอย่าเมาดุด สวยโป๊ก โกตัวนี้ผมบอกแล้วโคตรดีคุณดูใครมีก็อย่าลืมหาใช้ โห วิ่งแล้ว สวยคุณดูมาวิ่งแล้วนะ เบล เบล สวยหลังก่อน เข้ามากลาง หลังมีนะคุณดู โอ้โหนิดเดียว แล้วจี้นะคุณดูเหรอเดี๋ยวให้เขาเล่น ปิดตัวจี้ ปิดมันจี้เลย ได้บอลก็ยิงแล้วคุณดูโค้ชเรามาเป็นอาโมริม เราแทงสองอย่างเดียวเลย จังหวะเกมสวนอะลุ้นหลุดละ เราต้องคุมหลังดีๆนะคุณดูมัน ปาเป้หลุดตำแหน่งนะคุณดู ใจเย็นบนโลกนะคุณดูโอ้โหส่งผิดอีกแล้ว ต้องเล่นใจเย็นนะคุณดู เอาจับเข้ากลาง ให้บน ตัดมาตัด โอ้โหนิดเดียวคุณดู โอ้โห ลี ปิดมุมนะคุณดู พยายามปิดมุม วิ่งนะ จี้นะคุณดูเนี่ยถ้าเราจี้เราจะได้แบบเนี้ย โอ้โหติดบล็อกอีก จังหวะเขาถามมาคุณดูเดี๋ยวที่เราจี้นะครับคุณดู หลังคุมดีๆเห็นไหมเขาไม่ได้บุกเราเลย ไหวคุณดู นำมาแล้ว1-0เราเล่นใจเย็นนะคุณดูถ้าเรานำแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องประมาท มา <coughs> มาครับครึ่งหลังใจเย็นนะคุณดูเรานำแล้ว ค่อยๆเล่น เราปิดมุมอ่ะเพราะหน้าเขามีตัวเดียว เรารีบเราไล่จี้เลยไล่บี้เลย หน้าเขามีตัวเดียวยังไงเขาก็ส่งแค่ปัปเป้อ่ะ อย่างเงี้ยคุณดูนี่คือน่าจะหลุดแล้วนะ โอ้โหช้าไป จี้นะคุณจะจี้เลยจี้เลย ปิดมุมนี่ไง เราต้องปิดมุมเพราะหน้าเขามีตัวเดียว เฮ้ยนิดเดียว สวย เบลส่องไกลลูกนี้ ก่อนนะคุณดู บน โอ้โห อันนี้ไปกระตุกพอดีนะคุณดู ใจเย็น ถ้าหน้าตัวเดียวเนี่ยเราสบายนะคุณดูเราปิดแค่ตัวเดียว ปิดตัวเดียวสบาย สวยคนดู 2-0ต้องนิ่งไว้นะคุณดู เพื่อ1,900เขาเปิดบุกนะคุณดูเราใจเย็น เราปิดแค่ปัปเป้นะคุณดูเราไม่ต้องห่วงแบบเขาจะตัดกลางอะไร ยังไงตัดเราหลังเรามีเยอะแล้ว เรา แค่ปัปเป้อะ นี่คือเราพลาดนะคุณดู โอ้โหโดนวันทูหลุดเลย ใจเย็นนะคุณดูเรายังนำอยู่เราไปเล่น นิดเดียว เบี้ยนะคุณดู โอ้โหสองตัว โอ้โหปิดไม่ได้ หายแล้วคุณดู ปิดสวยริบา เขียวนะคุณดู บี้เลย บี้เลย นี่คือเกมสวน เกมสวน โอ้โห ส่งผิดนะคนดูความจริงต้องส่งแบบให้อันเนี้ย อะไรนะเมสซี่อ่ะ มันควรให้เมสซี่นะเมื่อกี้ สวย เจ็ดมันนี่ดีมากเลยคนดูเป็นโฮเปเย่ที่แบบตามสุดอ่ะ นิดเดียว สวยคนดูยังได้ไม่เขียวนะ เฮ้ยเมสซี่เมสซี่เมสซี่โอ้โหกลับไปนะคนดูกับพุ่งแตง จี้นะคนดูแบบนี้ สวย <coughs> เรายังนำอยู่นะคนดูเล่นใจเย็น เราจี้เลยนะเวลาเขาได้บอล เกมสวนเราจะได้แบบไวขึ้น เอ้าอันนี้ส่งผิดคนดู เขาตัด ไอ้เขียเลยนะคนดู เอาชัวร์ โอ้โหไม่ถึง เมสซี่เหมือนจะลง สวย โอ้โห ปิดมุมทด2 นาทีนะคนดูบนโล่งระวังนาทีบาป ต้องระวังนาทีบาปคนดูไปเลยจบเกม สวยคนดู มาดิ ค่อยๆนะคนดู <coughs> ใจเย็นค่อยๆบี้ ดูดิเขาได้ยิงลูกเดียวเอง สวยครับขึ้นมาอีกตัวที่สอง มันจะมาเล่นให้ดูวันละเกมนะคนดูสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ตึงนะคนดูไม่ได้พากอะไรมากนะก็ขอโทษด้วยมันตึงแบบผมต้องเงียบเวลาเล่น